ลาสามารถทำงานได้โดยไม่หยุดพักเป็นเวลา 8-10 ชั่วโมงต่อวัน พวกมันมีความสามารถในการรับน้ำหนักได้มาก พวกมันทนต่อความร้อนและน้ำค้างแข็งได้ดีแต่บ่อยครั้งที่พวกมันติดขัด และเริ่มมีพฤติกรรมก้าวร้าวมาก พอวกมันกัดไม่เลวร้ายไปกว่าสุนัขปากของพวกมันกระแทกปิดเหมือนจระเข้และไม่ปล่อยให้ความกลัวที่พวกมันไม่มีและโจมตีแม้แต่ลีโอเราอยากจะนำเสนอให้คุณทราบถึงการต่อสู้อันเหลือเชื่อของลากับสัตว์ต่างๆ เริ่มกันเลย ในกรณีนี้สุนัขโลก และลาแต่หลังสามารถยืนหยัดเพื่อตัวเองได้สุนัขกำลังกินอะไรบางอย่างในจานลาก็ขึ้นมาและอายากจะก่อ นินอาหารบนภาชนะนี้ด้วยแต่สุนัขกลับไม่ต้องการแบ่งกัน เริ่มขับไล่ออกไปและกัดหน้าลา ช่วงเวลาดังกล่าวเกิดขึ้นหลายครั้งและทันใดนั้นลาก็ทนไม่ได้กับท่าทีอวดดีต่อตัวเองเช่นนั้น จึงหันหลังกลับและตีหน้าสุนัขด้วยกีบ ดังที่ทราบใฮยีน่าเป็นนักล่าที่น่าเกรงขาม และร้ายกาจมาก แต่ถึงแม้พวกมันจะไม่สามารถรับมือกับลาในเฟรมเหล่านี้ได้เราก็เห็นว่าดองคีจับหมาในด้วยหูและไม่ปล่อยไปหมาในผู้โชคร้ายพยายามปกป้องตัวเองแต่ไม่มีอะไรทำงานส่วนใหญ่ เธอเห็นเหยื่อของเธอในเส้นทางและโจมตีเขาแต่ดองคีก็ไม่กลัวเลย และตอบโต้หยอกหางรุนแรงกับเธอจากนั้นเธอก็โพล่งออกมาและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเดอะดองคีเริ่มขับไล่นักล่าที่ไม่ประสบความสำเร็จออกไป ในเฟรมเหล่านี้เราจะเห็นว่าดองคีเป็นอย่างไรกัดอุ้งเท้าหน้าของสุนัข และผู้โชคร้ายพยายามปกป้องตัวเองเริ่มกัดแผงคอของลาแต่ก็ไม่ได้ช่วยเธอแต่อย่างใด เนื่องจากร่างกายของลานั้นแข็งแกร่งกว่าสุนัขมาก ชายสองคนพยายามแยกจากกันพวกเขา ใช้ไม้เท้าแต่ลานั้นดื้อรั้นมาก มันค่อนข้างยากที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ลา เป็นสัตว์ที่กัดมากคุณรู้สึกว่าวิวัฒนาการจะเปลี่ยนลาจากสัตว์กินพืชให้กลายเป็นสัตว์นักล่า 5 ในที่สุดไม่เช่นนั้น คุณจะอธิบายได้อย่างไรว่า ตอนนี้คุณเห็นในวิดีโอแล้ว เจ้าลาคว้าฟันแพะตัวเล็ก ด้วยคอฟัน และเริ่มลากมันแพะตัวน้อยผู้โชคร้ายขอความช่วยเหลือแต่ลาก็ยังสงสัยว่าทำไมมันถึงจับเขาเขาอยากกินจริงๆ หรือเขาหรือบางทีเขาเล่นกับเขาแบบนั้นน่าจะเล่นเพราะสุดท้ายเขาก็ปล่อยเขาไปและจากไปบางครั้งลาก็ทำตัวเหมือนสุนัขและสุนัขพวกเขาก็พบกับหมูป่าแล้วตะครุบมันทันที หลังจากนั้นไม่นานลาที่หัวเข็มขัดเข้าร่วมกับพวกเขาและเริ่มกัด หมูป่าอูและที่โชคร้ายพยายามป้องกันการต่อสู้แต่ความพยายามทั้งหมดไม่ ประสบผลสำเร็จลาเป็นสัตว์กินพืชทำไมเขาถึงโจมตีหมูป่านักวิจารณ์บางคนไม่รู้จักพวกเขาเชื่อว่าเขาเป็น ในกรณีนี้อูฐก็สนุกดีจึงคว้าคอลาแล้ว เริ่มเขย่าตัวพยายามจะโยนมันลงไปที่พื้นแต่ลาก็หนีออกจากปากของมันได้ทันใด และเขาก็เริ่มเปลี่ยนตัวด้วยหลังค่อมทันที ลาโดยไม่รู้สึกกลัวใดๆลุกขึ้นยืนสองขาหลังแล้ว จับอูฐที่คอคนหลังค่อมตกใจ กับความอวดดีเช่นนี้โยนเขาลงไปที่พื้น และเริ่มกัดเขาที่คออีกครั้งการต่อสู้เช่นนี้เกิดขึ้นสักพักหนึ่งจนกระทั่งลารู้ว่าอูฐเกินกำลังจึงเดินจากไป ในประเทศจีนลาป่าอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า แต่รกร้างบางครั้งหมาป่าก็ล่าพวกมัน พวกมันทำสิ่งนี้น้อยมาก เพราะอาติโอเดลเหล่านี้จับไม่ได้ง่ายนัก ในเรื่องนี้วิดีโอมาดูกันว่าลาวิ่งหนีฝูงหมาป่าได้อย่างไรดูเหมือนว่า พวกมันตามไม่ทันลาเป็นสัตว์ที่ดุร้ายยอมมาก หมาป่ากลัวที่จะกัดมันด้วยฟัน เพราะพวกมันเข้าใจว่าสามารถโดนโจมตีได้จริง ๆ แล้ว มีกีดหัวนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นลาโจมตีหมาป่าตัวหนึ่งอย่างสุดกำลังด้วยขาหลังดังที่เราเห็นผู้ล่าได้ หยุดไล่ล่าลาแล้ว เพราะพวกเขารู้ว่ามันเกินกำลังของเขาเอาชนะเหยื่อไม่ได้เขาอารมณ์เสียวิ่งหนีไปหา ฝูงลาสองตัวต่อสู้กันเองลาดำตัวเล็กๆคว้าตัวสีขาว ที่ขาหน้าด้วยฟันแล้วบีบกรามแน่นเหมือนจระเข้เพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุด ในหมู่บ้านเห็นเหตุการณ์นี้ จึงรีบเร่งป้องกันการต่อสู้ทันทีไม่ง่ายเลยเจ้าลาตัวน้อยก็ดื้อมาก ไม่อยากเปิดกรามคนต้องเอาไม้เข้าไปปากของเขาใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย และยังคงสามารถบังคับกรามของเขาให้เปิดออกและปล่อยขาลาสีขาวออกมาได้ ในที่สุดลาก็คว้าหัวสุนัขจิ้งจอกแล้วเริ่มต้น สุนัขจิ้งจอกคงโกรธเขาด้วยอะไรบางอย่าง เพราะเขาระบายความโกรธจนไม่มีใครคิดว่าลาอยากจะกินเป็นนอของว่าง เพราะในทะเลทรายไม่มีพืชผัก ดังนั้นเขาจึงมีหันมากินอาหารประเภทเนื้อสัตว์แล้ว จะอธิบายพฤติกรรมแปลกๆของลาได้อย่างไรมีหลายกรณีที่ลาทำร้ายสัตว์อื่นนอนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากระบวนการวิวัฒนาการของลาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอีกไม่กี่แสนปีก็จะผ่านไปและลาจะเปลี่ยนจากสัตว์กินพืชมากินเนื้อ และที่นี่ลาตัวน้อย ด้วยเหตุผลบางอย่างกัดแม่ของเขาที่คอเขาไม่เล่นกับเธอเลย และดูเหมือนว่า เขาอยากจะแทะคอเธอแม่มี วางทารกลงบนพื้นให้สงบลงแต่ดูท่าจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก ลาก็เข้ามายึดครองอีกครั้ง คราวนี้สุนัขหัวแข็งคว้าคอม้าไว้ไม่ยอมปล่อยเราเห็นม้าลากเกวียนอย่างไร และสุนัขก็คว้าจากด้านล่างคอของมัน เมื่อพิจารณาจากการหดตัวของสุนัขม้าก็แข็งแรงมาก และเริ่มกระดิกสุนัขจากขวาไปซ้ายแต่เขาไม่ยอมปล่อยผู้คน เพื่อเข้าไปช่วยม้าจึงเริ่มตีสุนัขด้วยไม้ชายคนนั้น จับสุนัขด้วยขาหลังแล้ว ดึงมันออกจากม้าเขาค้างงอรู้สึกหิวมาก และถือว่าม้าเป็นเหยื่อของเขา ซึ่งเขาทำได้จริงว่า นี่เป็นข้อพิสูจน์อีกประการหนึ่งว่าลาสามารถคลั่งไคล้ในสวนสัตว์ได้เจ้าลาต้องการ วิ่งเข้าไปหาสิงโตซึ่งนอนอยู่บนพื้นเมื่อเขาขึ้นมาจนสุดปิดสิงโตก็กระโจนเข้าใส่เขาทันที ในขณะที่ลายังมีความกล้าหันกลับมาตีด้วยกีบหลังดีที่สิงโตกินอิ่มไม่เช่นนั้นวัวจะมองไม่เห็นชะตากรรมของลาด้วยหางไม่ยอมปล่อย วัวผู้โชคร้ายตกใจมากกับเหตุการณ์พลิกผันนี้ และเริ่มนำกับเขาด้วยท่าทางเต้นรำการล้มๆแน่นอนว่ามันตลกมากเธอเตะมันแล้ว ตอนนี้เธอก็จะตีก้นวัวก็ตกใจหมด เริ่มปกป้องตัวเองพยายามจะตีลาด้วยกีบหลังแต่ความพยายามทั้งหมดกลับไร้ประโยชน์ ม้าก็เข้ามาและลาก็ปล่อยหางวัวทันทีลาก็เป็นสัตว์ที่ละโมบมาก มีเครื่องบันทึกติดตั้งอยู่ในรถที่ฉันถ่ายลาเริ่มไล่สัตว์ในบ้านทั้งหมดออกจากอาหารอย่างไร ไม่ต้องการแบ่งให้ใครเลยเริ่มเหยียบย่ำสัตว์ทุกตัวที่อยากจะคว้าอาหารสำหรับ บอตัวเองด้วยกีบในคราวเดียวลาเหยียบย่ำแกะตัวเล็กเธอหยุดเคลื่อนไหวทันทีไม่รู้ว่าเธอถูกฆ่าตาย หรือแค่หมดสติไปเจ้าของสัตว์จึงขับไล่ลาออกไปทันทีและอุ้มลูกแกะผู้โชคร้ายไว้ในอ้อมแขนของเขาแล้วอุ้มมันออกไปจากลาบ้าเข้าไปในรั้วในฟาร์ม ลากับม้าเริ่มทะเลาะกันบ้างบางช่วงก็กลัวเขาวิ่งหนี ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบลาก่อนทุกคนแล้วพบกันใหม่